ดังนั้นต้องบอกให้เลยว่าห้องครัวเนี่ยจะไม่มีกลิ่นอับอย่างแน่นอนผมการันตีเลยนะครับ เพราะว่าอากาศ flow มากๆนะครับ ฟังก์ชันตู้แขวนต่างๆ ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณลูกค้าซื้อในแพ็กเกจเราติดตั้งให้ฟรีในห้องครัวไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ รวมหมดแล้วเนาะและต่อมานะครับด้านบนนะครับ คุณสังเกตนะข้างบนเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ มีไฟให้ 2 จุด คือ balance มากๆ เป็นไฟฝังฝ้านะสวยงาม และตรงกลางตรงนี้เป็นแผ่นนะครับ เป็นแผ่นที่ เขาเรียกว่าแผ่นขุ่นเนาะเป็นแผ่นใสแสงสามารถส่องผ่านได้ ตอนกลางวันไม่ต้องเปิดไฟเลย สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่าง วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านโกลเด้นทาวน์บางแค หลังนี้เลย ตอนนี้เริ่มหมดแรงแล้วนะครับ แดดร้อนมากๆเลยนะครับสำหรับหน้าร้อนเมืองไทยเนาะคลิปแรกรีวิวไปแล้วหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้าน มีแนะนำพื้นด้วยว่าพื้น โรงรถเนี่ยทำยังไงแล้วก็การแก้ปัญหานะครับสำหรับโครงการที่ไม่ได้เทพื้น slope เนี่ยน้ำขังอยู่ข้างในเนี่ยเราจะแก้ปัญหายังไง อธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะฮะอย่างที่บอกว่าถ้าคุณมีรถยนต์นะครับจอดตรงนี้แล้วรถมอเตอร์ไซค์คุณจะจอดไหนล่ะรถมอเตอร์ไซค์คุณจอดข้างหน้าได้เราทำทางขึ้นให้นะครับคลิปก่อนหน้านั้นอธิบายไปหมดแล้ว อย่าลืมไปดูนะสำหรับโครงการนี้บ้านนี้นะครับ Golden Town 2 บางแคนะครับคลิปนี้ทุกคนรอคอยแล้วก็คือครัว2สเต็ปนะครับครัว2สเต็ปหลังนี้นะครับเป็นสไตล์แบบออกแบบ dark dark นิดนึงแต่ก็ยังแบบ ไม่ได้ dark มากก็สวยเหมือนกันเป็นยังไงตามผมมาดูเชิญครับ ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ในตัวบ้านของคุณลูกค้านะซึ่งต้องบอกเลยว่า Golden เนี่ยโครงการนี้เคยมาทำแล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับหลังหนึ่งแล้วก็ยังมี Golden Town อีกหลายๆโครงการเลยนะครับเรารู้เลยว่าโครงการของ Golden Town เนี่ยเป็นยังไงนะครับรูปแบบของการต่อเติมจะทำยังไงตั้งเสาตรงไหนอะไรยังไงเราเชี่ยวชาญนะครับซึ่งในมุมนี้อย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบนะครับเป็นห้องนอนผู้สูงอายุเพราะว่าเดี๋ยวนี้โครงการสมัยใหม่เนี่ยเขาจะทำแบบเป็นห้องนอนข้างล่างไว้ด้วยนะสำหรับทาวน์โฮมนะครับก็เป็นการกั้นตรงนี้เป็นห้องนอนตรงนี้เลยนะครับซึ่งห้องนอนตรงนี้มันก็จะเชื่อมกับโซนซักล้างของห้องครัวที่อากาศถ่ายเทห้องนอนนี้จะไม่อับจะไม่เหม็นอย่างแน่นอนเพราะว่าผมออกแบบดีไซน์เพื่อที่จะให้อากาศเนี่ยถ่ายเทที่ห้องนอนผู้สูงอายุด้วยแล้วก็ตรงนี้เป็นประตูที่ออกไปที่ด้านหลังของตัวบ้านนะซึ่งเปิดแล้วจะเจอห้องครัวตรงนี้เป็นหน้าต่างคุณหน้าต่างตรงนี้อย่างที่ผมเคยเรียนทราบในหลายๆคลิปก็คือว่าถ้าคุณทำอาหารเสร็จแล้วนะครับคุณก็ส่งอาหารมาผ่านหน้าต่างตรงนี้และโต๊ะอาหารของคุณเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้
Okay.
โต๊ะอาหารบริเวณนี้นั่งได้ประมาณสัก4ที่นั่งแบบว่า fully แล้วนะ4ที่นั่ง6ที่นั่งก็ได้แต่จะเบียดกันนิดนึงนะครับ4ที่นั่งกำลังดีสบายๆ เวลาคุณทานอาหารเสร็จใช่ไหมคุณก็ไม่ยากเลยคุณก็ส่งจานข้าวไปที่ห้องครัวคุณไม่จำเป็นจะต้องเดินอ้อมเข้าไปนะครับดังนั้นตรงนี้ผมดีไซน์ให้ว่าห้องครัวที่ต่อเติมจะต้องอยู่ฝั่งของตัวบ้านฝั่งของโถงตัวบ้านและโซนซักล้างในส่วนของต่อเติมจะต้องอยู่ฝั่งระแนงโป่งหรือฝั่งที่ระบายอากาศตามผมมาดูครับทางนี้
Okay.
ตอนนี้นะครับผมอยู่ข้างในนะครับของห้องนอนผู้สูงอายุนะครับซึ่งต้องบอกให้นะครับว่ามีความกว้างพอสมควรเลยนะครับจากที่ผมกางแขนนะคุณตรงนี้ดูด้วยสายตาก็น่าจะประมาณ3เมตรคูณ3เมตรนะครับสามารถวางเตียง queen size ได้หรือถ้าจะวางแบบสบายๆโล่งๆก็เตียง3ฟุตครึ่งนะครับสามารถนอนได้1คนสบายๆเลยนะครับคุณจะวางตู้เสื้อผ้าตรงนี้ก็ได้ นะครับคือ space เขาเยอะมากนะผมขออนุญาตปิดประตูนะ space เขาเยอะมากนะครับแล้วก็คุณสามารถจัดสรรปันส่วนได้เลยนะครับแม้กระทั่งคุณเปิดหน้าต่างตรงนี้ก็สามารถระบายอากาศออกไปยังห้องข้างนอกได้นะครับด้านขวามือของผมตรงนี้ก็คือเดินไปก็คือจะเจอห้องน้ำด้านล่างเลยเอาเป็นว่าห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้ถามว่าผมดีไซน์ตรงนี้ผมได้อะไรผมได้ให้คนอยู่อาศัยเนี่ยได้ใช้งานอย่างดีที่สุดคุณมาดูทางนี้ตรงนี้นะครับเป็นในส่วนที่ผม
Okay.
ต่อเติมและออกแบบคุณดูสิอันนี้คือช่องลม คุณดูว่าลมแรงไม่แรงคุณดูนี่พลาสติกมันปลิว คุณดูพลาสติกนี่ มันปลิวเห็นไหมมันกระเพื่อมคุณเห็นไหม นี่คือลมเข้ามาฝั่งนี้นะถ้าลมไม่เข้าพลาสติกไม่กระเพื่อมหรอกคุณไปดูด้านบน ด้านบนตรงนี้เห็นไหมเป็นระแนงโป่งตรงเนี้ยอากาศจะถ่ายเทเข้าออกแสงแดดจะส่องผ่านคุณสามารถตากผ้าได้ไม่เหม็นอับแน่นอน 100% ยังไงก็ไม่เหม็นอับลมอากาศถ่ายเทแดดส่องจำไว้ผ้าไม่เหม็นอับเวลาฝนตกลงมาเป็นยังไงฝนตกลงมาเรามีที่ระบายนี่ เราเพิ่งล้างพื้นเองคุณเห็นนะพื้นเปียกๆเลย พื้นตรงนี้เนี่ยเรามี floor drain อยู่มุมนู้นมุมนู้นจะเป็น ช่องนะครับ floor drain ก็คือที่ระบายน้ำนะครับตรงนี้มีก๊อกน้ำล้างพื้นให้ด้วยหันมาตรงนี้นี่คือเข้าไปที่ห้องครัวห้องครัวเนี่ยเราจะกั้นประตูกระจกสไลด์แล้วก็จะมีมุ้งลวดด้วยมุ้งลวดก็จะสามารถเปิดรับลมนะครับเข้าไปด้านในยุงแมลงต่างๆไม่เข้าอย่างแน่นอนนะครับ แต่ทีนี้พอคุณมาที่ห้องนี้หน้าต่างอันนี้เปิดรับลมลมจะเข้ามาฟ้าบเสร็จ ออกไปทางหน้าต่างอันนี้ อันนี้คือ หลักของฮวงจุ้ยเลยนะ อากาศจะโฟลว์ ห้องจะไม่อับตรงนี้คือการเคลื่อนที่อันนี้จะเรียกว่าหลักวิทยาศาสตร์ก็ได้นะครับเมื่อผมเปิดประตูคุณรู้ไหมพอผมเปิดประตูเสร็จเนี่ยห้องนี้เป็นห้องที่โปร่งเลยนะครับลมตรงนี้ออกทางประตูใหญ่ได้เลยเช่นเดียวกัน ประตูหน้าบ้าน อากาศทางหน้าบ้านวิ่งเข้ามา เข้าไปที่อะไร เข้าไปที่ห้องนอนผู้สูงอายุ ออกไปที่หลังบ้านได้ด้วยเช่นกัน ตรงนี้แล้วแต่ฤดูกาล ถามว่าตรงนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับผมทั้งหมด เพราะว่าโครงการเนี่ยเขาสร้างมาแบบนี้ เขาสร้างห้องนอนมาตรงนี้ สร้างห้องโถงมาตรงนี้ เราต่อเติมเราจะต้องคิดละว่า ห้องครัวจะต้องอยู่ฝั่งไหน ถ้าคนที่ไม่ได้คิดเผื่อ ถ้าเขาเอาห้องครัวอยู่ฝั่งนี้ล่ะลำบากเลยคุณ ส่งอาหารก็ไม่ได้ อากาศห้องนอนใหญ่ก็ไม่ถ่ายเทอีก เพราะว่ามันไปติดห้องครัว เวลาทำอาหารอากาศก็เข้าห้องนอนอีก ไปกันใหญ่ ไปกันใหญ่นะ ดังนั้นผมต้องคิดต้องดีไซน์เผื่อทุกๆคนเนาะ โอเค คุยกันมานานแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในห้องครัวดีกว่าว่าเป็นยังไง ตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ในห้องครัวนะครับ ต้องบอกว่าห้องครัวนี้เป็นห้องครัวที่เหมาะกับทาวน์โฮมมากๆเลยนะ ซึ่งการแบ่งสัดส่วนนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยไม่ได้กว้างจนเกินไป ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ เคาน์เตอร์ครัวจากมุมนี้นะครับ จนถึงตรงนี้นะครับ มีความยาว2เมตร40 โดยประมาณนะครับ และ ตั้งแต่ผนังจนถึงตัวบ้านตรงนี้ลักษณะตัว L นะครับ ความยาวประมาณ 1.8 ถึง 2 เมตรนะครับ เคาน์เตอร์ครัวตรงนี้ต้องบอกให้ว่า ฟังก์ชันการใช้งานของเตาแก๊สและฮูดดูดควันเนี่ยเขาใช้เป็นเซตเดียวกันเลยนะครับ ก็คือว่าเวลาทำอาหารนะครับ เตาแก๊สนี้เป็น 2 เตาใช่ไหม แล้วก็สามารถดูดอากาศนะครับ เป็นอากาศที่เป็นกลิ่นเสียนะครับ เป็นกลิ่นอาหารอะไรพวกนี้นะครับ เปิดดูด พอดูดเสร็จนะครับ จะมีท่อข้างบนเนี่ยเราฝังไว้ในฝ้า ซึ่งคุณลูกค้ามองไม่เห็นแน่นอนนะครับ ฝังไว้ในฝ้า แล้วก็มาเป่าออกทางนี้นะครับ เป่าทางนี้เลยนะครับ ด้วยความแรงของตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้กลิ่นเนี่ยนะครับ ออกมาทาง ระแนงแล้วก็ระเหยขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ ดังนั้นต้องบอกให้เลยว่าห้องครัวเนี่ยจะไม่มีกลิ่นอับอย่างแน่นอน ผมการันตีเลยนะครับ เพราะว่าอากาศโฟลว์มากๆนะครับ แล้วก็เวลาคุณรู้สึกว่าห้องครัวของคุณเนี่ยมีกลิ่นตกค้างเนี่ยคุณสามารถนี่เลยนะครับ ปิดมุ้งลวดแล้วก็เปิดประตูแบบนี้ อากาศก็จะถ่ายเทจากด้านนอกเข้าห้องครัว จากห้องครัวก็ระบายออกไป กลิ่นอับจะไม่เข้าตัวบ้านนะครับ ตรงนี้แนะนำเลยสำหรับห้องครัว2 สเต็ป ถัดมานะครับมาต่อที่มุมนี้นะครับ มุมนี้นะครับเป็นมุมที่สำหรับวางนะครับ พวก เขียงพวกครกนะครับ จะตำจะสับอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ช่องนี้เป็นช่องใส่ไมโครเวฟนะ ซึ่งใส่ไมโครเวฟไว้ในช่องนี้ตรงนี้เลย แล้วก็สามารถนะครับเอาปลั๊กไฟเนี่ยเสียบลงมาช่องนี้ได้นะครับ แล้วก็เสียบกับปลั๊กไฟตรงนี้ได้เลย หม้อหุงข้าววางไว้ด้านมุมตรงนี้ได้เลยนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานนี่คือต้องบอกว่าพอเหมาะพอดีมากๆเลยนะครับ ถัดมาตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจาน ซึ่งซิงค์ล้างจานตรงนี้นะครับมีให้1หลุม เป็นราคาในแพ็กเกจเลยนะ1หลุมตรงนี้นะครับดีไซน์มานะครับเพื่อที่จะล้างนะครับ จะวางกระทะใหญ่หม้อใหญ่ได้เลยนะครับ มีที่พักด้วยเนาะ แล้วพอขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันตู้แขวนต่างๆ ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณลูกค้าซื้อในแพ็กเกจเราติดตั้งให้ฟรีในห้องครัวไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ รวมหมดแล้วเนาะ และส่วนต่อมานะครับ ผนังนะครับผนังเนี่ย คุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับกระเบื้องเนี่ยกล่องละไม่เกิน200 บาทนะครับคุณจะเลือกลายไหนอะไรยังไงก็ได้นะครับอย่างด้านบนเนี่ยเป็นลายเรียบนะครับออกเป็นสีเทาๆนะครับแล้วก็ด้านล่างก็เป็นขาวตัดดำนะกระเบื้องพวกนี้มีขายที่โฮมโปรนะครับแล้วก็ตรงนี้ดีไซน์ได้เลยว่าจะเอาด้านบนเนี่ยปูมา3แผ่นด้านล่าง2แผ่นแล้วก็ตรงนี้ตัดนะครับเป็นแผ่นที่เคาน์เตอร์ครัวนะครับสวยงามเนาะผมว่านะครับในการเล่นลายแบบนี้เราสามารถทำให้คุณได้แต่คุณต้องแจ้งเราก่อนวันเริ่มงานนะครับ ต่อมานะครับเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับเป็นที่วางของเครื่องซักผ้านะครับซึ่งเครื่องซักผ้าตรงนี้สามารถ ตั้งได้เลยนะครับขนาด10 โลก็ตั้งได้นะครับเพราะเครื่องซักผ้าเขาใช้เป็นกิโลกรัมอะเนาะจะเป็นฝาหน้าฝาบนได้หมดเลยเรามีก๊อกน้ำให้เป็นก๊อกสนามอย่างดีแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับด้านบนขึ้นมาเป็นปลั๊กไฟนะครับสวิตช์ไฟอันนี้เอาไว้เปิดปิดด้านนอกนะครับเป็นโซนซักล้าง ห้องครัวนี้ผมบอกต่อนะครับมองมาด้านล่างเคาน์เตอร์นะครับคุณจะเห็นนะครับว่าเรามีหน้าบานให้หน้าบานตรงนี้นะครับทั้งเซตเลยมีให้ในแพ็กเกจอยู่แล้วนะครับหน้าบานนี้เป็นหน้าบานพลาสติก ABS นะครับแข็งแรงมากๆเลยแนะนำนะครับเปิดออกมานะครับใต้ล่างนะครับเราปูกระเบื้องให้หมดเลยคุณมาดูใกล้ๆครับ นี่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผนังเป็นพื้นเราปูให้หมดเลยสวยงามนะครับ ถัดมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เป็นลิ้นชักนะครับซึ่งลิ้นชักตรงนี้สามารถวางของได้นะครับจะเป็นแก้วน้ำนะครับจะเป็น พวกช้อนส้อมอะไรพวกนี้วางได้หมดเลยนะครับตรงนี้ใต้เคาน์เตอร์ครัวจุดหนึ่งก็คือใต้เตาแก๊สตรงนี้เป็นจุดวางถังแก๊สนะครับซึ่งมีบางท่านถามเข้ามาว่าแบบนี้วางตรงเตาแก๊สจะอันตรายไหมผมตอบให้เลยว่าไม่อันตรายนะครับเนื่องจาก
Okay.
ตรงนี้นะครับเตาแก๊สสมัยใหม่เนี่ยเขามีตัว safety นะครับสามารถวางได้นะครับไม่มีปัญหาแต่ไม่แนะนำให้คุณ ตะแคงถังแก๊สหรือนอนถังแก๊สนะครับเพราะว่าความหนาแน่นของเขาเนี่ยจะเพิ่มเป็นทวีคูณเลยไม่แนะนำอย่างนั้นนะครับและต่อมานะครับด้านบนนะครับคุณสังเกตนะข้างบนเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับมีไฟให้2จุดคือ balance มากๆเป็นไฟฝังฝ้านะสวยงามและตรงกลางตรงนี้เป็นแผ่นนะครับเป็นแผ่นที่ เขาเรียกว่าแผ่นขุ่นเนาะเป็นแผ่นใสแสงสามารถส่องผ่านได้ตอนกลางวันไม่ต้องเปิดไฟเลยที่สำคัญคือแสงส่องผ่านลงไปในห้องครัวเนี่ยดีมากๆนะครับช่วยฆ่าเชื้อโรคนะครับเพราะว่าห้องครัวเนี่ยจะเป็นลักษณะคืออาหารและพวกนี้จะเป็นวัสดุอินทรีย์เนาะก็คือจะมีการเน่าเสียนะถ้าไม่มีแสงอาทิตย์มันก็จะมีเชื้อโรคนะครับต้องระวังในส่วนนี้ตรงนี้เราคิดเผื่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดินออกมานะครับตรงนี้เป็นประตูกระจกสไลด์อย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบก็คือสามารถปิดมุ้งลวดนะครับแล้วก็ทำให้ระบายอากาศได้นะครับจะปิดประตูตรงนี้ก็ได้กันฝนกันอะไรทุกอย่างเลยนะครับพวกหนูแมลงสาบไม่เข้ามาอย่างแน่นอนผมการันตีเลยนะครับทีนี้ออกมาโซนซักล้างตรงนี้นะครับในจุดนี้ ก็จะมีถังน้ำปั๊มน้ำนะครับ ตรงนี้คุณก็กำหนดจุดเอาว่าคุณอยากได้ประมาณตรงไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นระแนงโป่งระบายอากาศ ซึ่งระแนงโป่งตรงนี้ต้องมีการบวกเพิ่มนะครับ ปกติแล้วเราจะทำให้แค่ครึ่งหนึ่งสำหรับตรงนี้เราก็จะทำให้แค่มีเชิงชายยื่นออกมาครึ่งหนึ่งแล้วก็มีเมทัลชีทฝ้าระแนงแบบด้านบนนี้คุณเห็นไหม เรามีฝ้าระแนงให้ด้วยสวยงามเลยเห็นไหมแต่ถ้าใครจะเอาระแนงโป่งแบบนี้นะครับ ซึ่งระแนงโป่งแบบนี้จะต้องเพิ่มเงินนะครับ เพิ่มจำนวนเงินด้วยราคา 8,500 บาท ตรงนี้จะทำให้กรองแสงแล้วก็กันขโมยได้ด้วย ขโมยไม่สามารถลงมาได้นะครับ โจรขโมยนะครับ ป้องกันได้เนาะ โซนซักล้างค่อนข้างกว้างเลยคุณ ค่อนข้างกว้างเลยนี่เห็นไหม นะครับ สบายๆเลยนะ เน้นที่สำคัญคือคลิปนี้เน้นเลยเรื่องอากาศถ่ายเทนะครับ เพราะว่าผมได้เห็นฟังก์ชันการใช้งานแล้วอย่างที่อธิบายไปต้นคลิปนะ ต้องบอกนะครับว่าลมเนี่ยมันเข้าทางนี้มาเร็วและแรงมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่องอากาศพอดีนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ห้องครัวแล้วก็เข้าไปที่ตรงนี้นี่ก็คือห้องนอน ผู้สูงอายุได้เลยเห็นไหมนะครับ อากาศถ่ายเทดีมากโอเค ตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ อันนี้คือมองจากโซนซักล้างเข้าไปเนาะ เปิดหน้าต่างได้ระบายอากาศได้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นห้องครัวนะครับ ก็ลองดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดเนาะสำหรับท้ายคลิปเนาะใครอยากเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนนะครับ จะเลี้ยงกาแฟผมก็ได้นะครับ แค่เริ่มต้นเดือนละ 150 บาทเองไม่ได้แพงนะครับ ก็สมัครสมาชิกได้ลิงก์มีอยู่ด้านล่างเลยนะครับ ผมก็จะไปถ่ายคลิปดีๆให้กับทุกคนได้ดูเป็นตัวอย่าง ใครจะเป็นลูกค้ากับส.แสงทอง ก็ติดต่อมาที่ช่องทางไลน์ได้เลย หรือถ้าใครจะดูคลิปเอาไปเป็นตัวอย่าง ก็อยากจะให้สนับสนุนผมด้วยนะครับ จะเป็นค่าน้ำมันรถจะเป็นเลี้ยงกาแฟก็ได้นะครับ มีหลายอย่างมีหลายเลทนะครับ ขอบคุณจริงๆที่รับชมรับฟังนะครับ มีประโยชน์แล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปกันก่อน สวัสดีครับ